สวัสดีครับพบกับช่องตั้มหล่วยหล่าย channel นะครับ วันนี้อยู่กับ อ่าบ่าวตั้ม อี พี สามนะครับ มาอัปเดต การเลี้ยงมดนะครับผม การเลี้ยงมดนะครับ แบบขวดนะครับ ตอนนี้นะครับ มดของเรานะครับกำลังอ่าทำเป็นเป็นชั้นนะครับ อ่าทำเป็นชั้น นะครับ ผมมดก็ได้เข้าเข้ามาในรังแล้วนะครับ รังที่เขาทำก็จะเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ เป็นใยนะครับผม ตัวนี้ก็ทำการออกลูก เรียบร้อยนะครับ ออกลูกออกเต้านะครับผม ครับผม ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นอ่าเป็นชั้นของเขาแล้วก็มีไข่นะครับ มีไข่อยู่ข้างในนะครับผม ตอนนี้นะครับ ก็อาหารของเราก็ทำการให้น้ำหวานนะครับ พวกข้าวพวกอะไรนะครับ เขาก็จะเอามาเลี้ยงลูกนะครับผม เลี้ยงไข่ของเรานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เราต้องปิดบังให้ให้เขาได้มืดหน่อยนะครับผม ตัวนี้เราเอาผ้าปิดนะครับ สีเหลืองนะครับผม อ่า ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อ่ามดของเราก็ทำเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ เป็นชั้น อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่า ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับผม